และกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีนักเตะเข้ามาใหม่แล้วนะครับอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูนักเตะนะครับ ก็จะมีรอบ final นะครับ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ เก้า พฤศจิกายนนะครับ คัดตัวแทนไปแข่งที่เกาหลีนี่ครับอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้นักแข่งด้วยแล้วกันครับ สิบสี่ นเป็นต้นไปนะครับผมเหมือนจะคนที่ไปเชียร์อาจจะมีของรางวัลต่างๆนานานะครับอ่ะ อันนี้เข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผม หลอนต่อเนื่องนะครับ หลอนจริงนะ <laughs> หลอนจริงอ่ะใครที่อยากจะได้นักเตะก็ไปเมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้กล่องวันแห่งความตายนะครับ ก็จะมีแพ็ค เหมือนจะเป็นแพ็คใหม่ไหม แต่นักเตะเก่านะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนักเตะอีกทีนึงฮะ นี่ก็เป็น booster ประจำวันนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดู Trick or Treat หน่อยสิสัปดาห์ที่สามเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับสำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่าห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่หนึ่งคลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนจะมีคลิปให้สองคลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับสัปดาห์ที่สาม นี่เลย เฮ้ยมีอะไรน่าสนใจบ้างข้ามได้ไหม ข้ามไปเอาแบบมัชเชลโนอะไรพวกเนี้ย อันนี้อันนี้อันนี้เป็นวันที่สองอยู่นะครับต้องไปดูตรงนี้ ต้องเข้ามาดูที่ชั้นสองตรงนี้นะครับ นี่ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองนะฮะ กดได้ไหมไม่ได้ ไปดูซิโลกลับโลกลับชั้นสอง อันนี้น่าจะเป็นแบบเดิมไหม น่าจะเป็นแบบเดิมก็คือจะจำเป็นจะต้องแบบ เดิน น่าจะเป็นมาเชปะ อ้าวดูก็ไม่ได้อีก อ้าวกดให้ดู กดดูก็ไม่ได้เฉยเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย สงสัยต้องเล่นก่อนต้องเล่นก่อนฮะ รางวัลจะปรากฏหลังคุณผ่านประตูชั้นที่สองอ่า ผ่านก่อนถึงจะได้กดนะครับ ก็ประมาณนี้ บ้านผีสิงชั้นสอง นักเตะก็ประมาณนี้แหละนะครับ ดูค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ หน้าหลักว่าจะมาดูนักเตะแหละเมื่อกี้ บังเอิญว่ามันไม่มีนักเตะประจำ วีคที่สามให้ดูนะฮะ ไม่เป็นไร อ่ะที่อาทิตย์ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู อ่าดิบาตาโดเลสนะครับใน สัปดาห์ที่สี่เนาะอันนี้คือสัปดาห์ที่สี่แล้วนะ ดิเบอร์ตาโดเลสนะครับนี่นี่อันนี้จะอยู่ที่สองสัปดาห์ อันนี้ก็ยังไม่เปิดเลย ยังไม่เปิดให้ดูเลยนะรอบชิงรอบชิง รอบชิงไม่เปิด แล้วเราจะได้แมตช์ชิงเมื่อไหร่อ่ะ ยังไม่เปิด รอบรองเราก็เล่นไปหมดแล้วนี่ ไม่มีอะไรเลยรอบรองอะเล่นไปหมดแล้ว นี่อันนี้ก็เล่นไปแล้ว อ่ะอย่าลืมไปโหวตนะครับอ่ะ อ่ะ บูตาฟูโก้ก่อนเลยแล้วกัน แต่ว่ามันน่าจะเปิดรอบชิงพร้อมๆกันแหละใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้ครับ อืม กิจกรรมยังไม่มีอะไรเพิ่มเป็นพิเศษนะครับใน ตรงนี้ตอนนี้มันยังล็อกอยู่นะครับรอบชิงยังล็อกอยู่ รอบนี้เราก็ดูไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันแห่งความตายฮะ วันแห่งความตาย รับของก่อนเลย ตรงนี้ก็ตามที่รู้ๆกันเนาะแคมโปสนะครับใครยังไม่รับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับแกลเลอรี่สัปดาห์ที่สอง นี่เรามาดูแกลเลอรี่สัปดาห์ที่สองกันดีกว่า มาดูซิใครคือหนึ่งร้อยสาม ซานเชสครับผม โอ้ยนูเยสร้อยสองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซานเชสก่อนจริงๆซานเชสมันก็มีขายตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม เออสัปดาห์ที่สองก็จริงแต่ว่านักเตะมันเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วนะครับ ค่าพลังก็ ไม่แย่ไม่แย่ความคล่องตัวสูงนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกความแข็งแรงก็อยู่ที่เก้าสิบนะครับเท้าซ้ายเป็นหลักนะครับในส่วนของฮูโก้ซานเชสนะครับ การจบสกอร์ดีมากพลังแฝงเป็นไงบ้าง ถือว่าโอเคเลยนะ work rate เป็นกลางๆนะครับ ใครชอบนักเตะตัวเล็กๆคล่องๆแบบคล้ายๆแบบ เมสซี่อะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะเป็นซานเชสนี่แหละแต่ว่าเท้าห้าสี่นะครับเอามาดูนูเยสหน่อยสิสามหรือสี่ดาวจะแกงน้องหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหตบมือหน่อย โอ้แต่ว่าเท้าสามห้า <laughs> ยังมีปัญหาเรื่องเท้าอยู่ครับแต่ข้อดีของนูเยสร่างนี้คือสี่ดาวนะครับผมเออ ร่างนี้สี่โอ้ย speed ดีมาก speed ดีจริง ร้อยสองซะด้วยนะครับ อ่ะความคล่องตัวก็ประมาณหนึ่งนะครับการจบสกอร์ก็ พลังการยิงดีมาก แต่การจบสกอร์รู้สึกว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ความแข็งแรงดีนะครับ หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยนะ สูงสูง work rate เป็นสูงสูงนะครับ ประมาณนี้ เท้า สามสิบห้า ก็ถือว่าเอาไปทำ full team ได้นะ มาดูจิมิเนสกันบ้างสิ striker ของ เฟยนูดใช่ไหมครับ อ่ะ ของเฟยนูดของอาร์เน่สล็อตคนเดิมคนดี สามดาวนะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้แหละนะครับ หนึ่งร้อยเอ็ด ใช่ไหมนี่ หนึ่งร้อยเอ็ด อ่ะ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งคุณสมบัติเป็นไงบ้าง ลูกโหม่งทรงพลังอ๋อสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลูกโหม่งทรงพลัง work rate สูงต่ำนะครับ ก็ยังยังไม่เท่าไหร่นะ มาที่อวาเลสดีกว่า อวาเลส work rate เป็น ต่ำต่ำสูงปะ ปานกลางสูงอ่ะเดาผิด อ่าในส่วนของค่าพลังครับ speed ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของอ่าล่างนี้นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบสอง นะครับผม ในเรื่องของเกมรับก็แน่นๆอยู่แล้ว ในส่วนของอวาเลสนะครับ อืม หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ความแข็งแรง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เออเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่นะ คุณสมบัติมีเน้น tackle ลูกโหม่งทรงพลัง โอ้โห คุณสมบัติน่าใช้อยู่นะครับ ความความเร็วก็ดีขึ้นนะ ความคล่องตัวอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับ ความคล่องตัวยังไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิม เจ็ดสิบสาม พลิกบงพลิกบอลพลิกตัวอะไรพวกนี้ช้าหน่อย แต่ถ้าใครสุ่มได้มาเนี่ยแนะนำว่าใช้เองเถอะนะครับ สุ่มได้มาใช้เอง ตัวขายไม่ได้ก็ตามนะครับ มาที่ มาเทอุสกันดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผม อ่า ค่าพลัง อ่า นักเตะ อ่า ชุด อ่า นักเตะปีใหม่ๆเนี่ยก็ stat ค่อนข้างดีนะ อันนี้คือ เก้าสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับ แต่ stat น่าจะดีกว่า เก้าสิบเก้า หลายๆคนนะครับ เออ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็มีขว้าง ขว้างลูกไกลด้วยนะครับ เออ อ่ะ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เลนนอน ดูซิ เลนนอน ฝีเท้า หนึ่งร้อยสอง แสดงว่า speed ประมาณร้อยป่ะ อ่า ประมาณร้อยจริงๆด้วยนะครับ เกมรับไม่ไม่เยอะมาก เท้าสองห้า โอ้ สามห้าว่าแย่แล้ว สอง สองห้าเฉยเลย เรนนอนนะครับผม มัก มักเซยใช่ไหมนี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ดูผิดนะครับ ตรง ตรงตรงนี้ ต้องทีมตรงนี้นะครับผม เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ทีมอะไรไม่รู้ สูงกลางนะครับ ว่าเป็นสูงกลาง อ่ะ วิลล่านิวว่า วิลล่านิวว่า ซี บี โอ้ย สูงดีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โอ้ ฝีเท้า น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ต้นๆไหม แปดสิบ หกสิบสอง อ่า โอ้ speed ช้าไปหน่อยนะฮะ อืม เวเนซุเอลานะครับ อ๋อ ไม่มีอะไรเลย ต่ำปานกลางอีกต่างหากนะฮะ อ่ะ มาเกส มาเกส เก้าสิบสามครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สองดาวด้วย โอ้ ใช้ยากกว่าเดิมอีก speed ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ใน แถวแถวภาคอเมริกาใต้แหละนะครับ น่าจะประมาณนั้น มาดูแคมโปสร่างนี้กันดีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม stat น่าจะดีดูดิ โอ้โห stat ดีมากนะครับ โอ้โห จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ย การพุ่งตัวนะครับ แคมโปสถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ เออ การตอบสนองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ครับ เฮ้ย ถือว่าตัวเขาเรียกว่า stat ดีแหละนะครับ แต่ความสูงไม่เอื้ออำนวยเฉยๆนะครับในเกมนี้ <laughs> เออ เท้าสี่ห้านะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยเวิร์ดเลยเป็นกลางๆอยู่แล้ว อ่ะ ก็ใครที่ชอบอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็แคมโปสก็แนะนำแล้วกันครับ เฮ้ย เวลานะ เวลา <laughs> สามห้าเปล่าห้าสาม เดาว่าห้าสาม สามห้าโอ้เดาผิด อ่ะตัวนี้เป็นคนที่ speed ดีอยู่แล้วนะ เหมือนคุณๆนะครับ เขามาเป็นช่วงๆนะครับ ร้อยเจ็ดร้อยสี่นะครับ ความคล่องตัวดีนะครับ จบสกอร์โอเคนะครับ เออ คุณสมบัตินะ โอ้ยคุณสมบัติให้มาเยอะดีอยู่นะ แอล เอ Galaxy นะครับ ยิงเป็นโค้งเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยนะครับ เออ ราคาเป็นมิตรไหม ราคาเป็นมิตรมากครับผม หกร้อยกว่าล้าน <laughs> โอ้โห โอ้ ราคาแพงเกินนะ เฮเลล่าดิ ซี ดี เอ็ม ร้อยเอ็ด แปดสิบสี่ ศูนย์หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะฮะ สามดาว เฮ้ย speed ดี speed ดีเกมรับแน่นนะฮะ ความคล่องตัวดีอีกต่างหากนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตร เออ ก็เป็นตัวที่ดูแล้วโอเคนะ เหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล เอ๊ะเดี๋ยว ซี ดี เอ็ม นานๆนานๆจะมีคนที่เหนือชั้นนะ แสดงว่าเขาอาจจะเป็นแบบตำแหน่งอื่นมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย มีเหนือชั้นด้วยเฉยเลย ปกติ ซี ดี เอ็ม ไม่ค่อยมีเหนือชั้นนะฮะ เอาก็เลยเป็นสูงๆนะครับ นี่เลยเจมิเนสสามดาวแน่ๆเลย ถ้าสี่ดาวคือจะดีมากนั่นสามดาวอีกแล้วว่าแล้วเชียว อ่ะสำหรับลาอูเจมิเนสนะครับ ก็ มาเรื่อยๆเรียงๆนะครับ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งนะที่เป็นซีซั่นไหนไม่รู้อะตอกส้นเอาตอกส้นเอานะครับนะ จังหวะนั้นยังไม่มี skill อะไรที่มากมายเท่านี้นะครับสักสองซีซั่นที่แล้วนะครับลาอูเจมิเนสสายตอกส้นตอกอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่ สายตอก <laughs> อ่ะ speed ประมาณนี้นะครับ ความคมในการจบสกอร์อาเท้าสามห้า มีเหนือชั้นเมื่อเลยเป็นกลางๆครับ มาทำ full team ฟูลแลมเหรอ คาโดโซอ่ะคาโดโซดูสิคาโดโซ อืม ซี ดี เอ็ม อ่ะร้อยแปดสิบหก ก็ยังยังเฉยๆนะ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยนะฮะ พูริโด พูริโด striker สามดาวเหมือนเดิมครับ speed เหมือนจะดี ความคล่องตัวก็เหมือนจะดี เท้าสามห้ายิงไซก้อยนะครับผม อ่ะแล้วคนสุดท้าย บูท อาร์ เอ็ม สี่ดาว เฮ้ย สี่ดาวอยู่นะ เท้าสามห้า speed โอเค คุณสมบัติล่ะ พยายามเตะลูก เฮ้ย มี crossing ball ด้วยนะ นี่ เหนือชั้นนะครับ อ่ะ ก็มีบางคนที่สอบผ่านนะครับ โดยส่วนตัวมองว่าอาวาเลสคนนี้สอบผ่านแน่นอนนะครับ สอบผ่านแน่ๆ มีใครอีกไหม เฮเรล่าก็ดูดีนะครับ นูเยสร่างนี้ปรับมาใหม่ครับ สี่ดาวนะครับ ก็ใครที่เอาไปทำ full team พี่ว่าไม่แย่หรอกนะครับ เท้าสามห้าหน่อย อาจจะยากนิดนึง ถ้าเข้าเท้าซ้าย แต่พยายามยิงเท้าขวาแล้วกันนะครับ สำหรับนูเยสร่างนี้ออกมาดีอยู่นะ อยากให้ดูอีกทีหนึ่ง speed คือดีจัดนะครับ ร้อยสิบสาม ร้อยสิบหก นะครับ ถือว่าไม่แย่นะ ร้อย โอ วี อาร์ ร้อยสอง ราคาล่ะ เป็นมิตรไหม เป็นมิตรมากครับ แปดร้อยกว่าล้าน <laughs> เป็นมิตรมากๆเลยนะ เป็นมิตรสุดๆเลยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างครับ เผื่อใครที่แบบเป็นสายแบบ อ่า สายชอบสุ่มนะ ก็แพ็คยังเป็นแพ็คเดิมอยู่นะ อันนี้คือยังเป็นแพ็คเดิมอยู่นะ ใครที่จะสุ่มนะครับ ใจเย็นนิดนึงนะ คือของรางวัลประมาณนี้เลยครับ ยังเป็นชุดเก่าอยู่นะครับ เนี่ยยังเป็นชุดเก่าอยู่เลย หรือว่ามันไม่มี เฮ้ย มันมีนักเตะเข้ามาใหม่อยู่นะ เออ ซึ่งอันนี้ยังเป็นชุดเก่านะครับ น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มันถึงจะมาชุดใหม่นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่สุ่มก็สุ่มได้นะ ฝากร้าน DubbleP ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ แพ็คนี้ นักเตะเป็นชุดเก่าหรือชุดใหม่ เฮ้ย นี่ชุดใหม่แล้วนะครับ พวกนี้ชุดใหม่แล้ว แต่ไอ้ตรงเนี้ยชุดเก่าอยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ พวกนี้ชุดใหม่แล้วนะ พวกนี้ชุดใหม่แล้วนะครับผม อืม มีเมื่อกี้นี้อ่ะ เมื่อกี้เป็นอ่าการเสีย เอฟ ซี Point นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้กันดีกว่า นี่ คู่แข่ง Division นะครับ อย่าลืมไปแลกนะ เดี๋ยวนะ ตรงไหนตรงไหน นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่อย่าลืมมาแลกนะครับผม นี่เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด มาเชลโน่นะครับ ใช้แค่ห้าร้อยยูเองนะครับผม เอ แลกไปเลยนะครับ แต้มพวกนี้หาไม่ยาก ลงลงลงแรงนะครับ แพ้ชนะอะไรได้แต้มหมดเลยนะครับ แต่แค่ถ้าชนะก็จะได้แต้มเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ แล้วก็เพื่อสโมสรนะครับ อย่าลืมมารับนะครับ โบคาจูเนียร์ แล้วก็นิวยอร์กซิตี้นะครับ นี่รับไปเลย คาวานี่ โรเมโร สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เอาไปใช้ได้อยู่นะ มีหลายๆ จริงๆ ผู้เล่นใหม่อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ มันแจกมาเรื่อยๆนะ นี่ครับ อ่ะ ของฟรีประมาณนี้ ของฟรี ของฟรีประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พัน สามพัน คระเวอร์ชัน สามพัน อ่า ไม่ถึง เฮ้ย หนึ่งพัน เฮ้ย มันต้องสุ่มแล้วล่ะ มันต้องสุ่มแล้วล่ะ จังหวะนี้ หนึ่งพัน เท่านั้นเอง มันต้องสุ่มซะแล้ว อ่ะ ขออนุญาตสุ่มนิดนึง เฮ้ย อาจจะได้นักเตะร้อยสามก็ได้ มัชเชเหลือๆมัชเชเหลือๆสิบสี่ตัววันนี้ เอาไม่ส้มเลย ไปร้อยสามใครก็ได้ เอาละวะเฮ้ย ญี่ปุ่น โอ้โหใครวะเนี่ย โมนาโค มิ มินามิโนะ เก้าสิบแปด อ่า มินามิโนะเก้าสิบแปดนะ เพราะมันเป็นชุดเก่าอยู่นะ ไม่ใช่ชุดใหม่นะ เอ้ย มีชุดใหม่อยู่ นี่ไงเดมเบเล่ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ไปสุ่มกันนะครับ สุ่มตัวดีก็ดีใจด้วยนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะ หน้าโซเคนสามคนอย่าลืมไปตามกันครับ เฮ้ย นี่ อันนี้ดีไหมนี่ ขอดูนิดนึง เฮ้ย ร้อยหนึ่งได้ล้านหนึ่งเหรอ นี่ถ้า โอ้ย มันจำกัดไหมนี่ ถ้าพันหนึ่งก็ได้สิบล้าน เอ้ย ก็โอเคอยู่นะ พันหนึ่งได้สิบล้านเลยนะ ดีกว่า ดีกว่าเอาไปแลกนักเตะแหละ อ่ะ ถ้าเทียบกันนะ ถ้าเทียบกันตรงนี้ สามพัน นะ ถ้า เก้าสิบห้า สมมติว่ามันตรงปกเนี่ย มันก็ได้สิบล้านแต่เสีย สามพัน แต่นี่คือเสีย หนึ่งพัน เนี่ยได้สิบล้านเลยนะครับ เออ ตัวนี้เหมือนจะไม่เสี่ยงนะครับ ตรงนี้เสี่ยงหน่อย แต่ก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่า เก้าสิบห้า เก้าสิบ ดีกว่า อ่า มีโอกาสที่จะ จะได้มากกว่า เก้าสิบห้า อยู่นะครับ แต่ถ้าได้ เก้าสิบห้า ตรงปกคือราคาต่ำสุดคือ สิบ ล้านนะครับ อ่ะ ก็ไปซูมเอาอีกทีนึงแล้วกันครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่า นักเตะกันบ้างนะครับ นักเตะรอบนี้ที่เข้ามาใหม่นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูซิ มีใครบ้างนะครับ ที่แน่ๆ คาซิยาส ไปดู stat คาซิยาสดิ คาซิยาสนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ stat เฮ้ย ดูแล้ว stat ของแคมโปสดูจะดูดีอยู่นะ แต่ใครชื่นชอบคาซิยาสก็จัดได้อยู่นะครับนะ ความสูงดีกว่าแคมโปสอยู่นะครับ stat ก็โอเคอยู่นะครับ คาซิยาสเป็นตัวหนึ่งที่ปฏิกิริยาดีนะ ใช่ไหม เนี่ยการตอบสนองนะครับ เนี่ย การตอบสนองค่อนข้างดีนะ วิ่งปงวิ่งปิดช่องอะไรนะครับ อ่ะ มาดูที่อุสมานเดมเบเล่ดิ อุสมานเดมเบเล่ข้อดีของเขาก็คือในเรื่องของเท้า ห้าห้า นี่ครับ มาตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ครับ แสดงว่าเส้นทางของแกเรตเบลเป็นอย่างไร เม็ดส้มเม็ดแดง เอ้ย ก็ยังราคาสูงอยู่นะครับ อุสมานเดมเบเล่ยังไม่สะเทือนแกเรตเบลเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสี่ speed ดีมากนะครับ เท้า ห้าห้า ด้วยซ้ำนะครับ พลังงานน้อยไปนิดนึง สี่ ดาวนะครับ น่าจะมีสำรองเพิ่มแหละนะครับ skill move ห้า ดาวนะครับ speed ดี ความคล่องตัวสูงนะครับ การจบสกอร์น้อยไปหน่อยนะ อุสมานเดมเบเล่เท้า ห้าห้า ก็จริง แต่ว่าการจบสกอร์น้อยนะ เก้าสิบหก เท่านั้นเองครับ อ่ะ ความแข็งแรงน้อยไปหน่อยนะครับ บางๆหน่อย คุณสมบัติมีเหนือชั้นนะครับ สูงปานกลาง อ่า คนแรกของเราผ่านไปนะครับ มีใครอีกไหม มีอีกไหมเนี่ย นี่ไงโซคราเตส โซเตสมาตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ครับ ร่างนี้พลังงานล้นเหลือแน่นอนครับ อยู่ได้ครบ เก้าสิบ นาทีแน่นอน skill move สี่ดาว อ่ะ ค่าพลังประมาณนี้ เมื่อกี้นี้เราดูอุสมานเดมเบเล่เป็นเหนือชั้นใช่ไหม เหนือชั้นนะ มีแค่เหนือชั้นอย่างเดียวนะครับ รูเลต รูเลต อ่ะ แล้วก็ skill ส่วนติดตัวอยู่เป็นที่รูเลตนะครับ อ่ะ มาดูที่โซคราเตสกันบ้างครับ อ่า speed ดีครับ โซคราเตสร่างนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ speed ดีนะครับ ในส่วนของ ซี เอ็ม ความคล่องตัวสูง เป็นนักเตะที่ตัวสูง แต่ว่าความคล่องตัวก็สูงเหมือนกันนะครับ ไปกับบอลได้ดี จบสกอร์เป็นยังไงบ้าง จบสกอร์ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพลังการยิงดี ยิงไกลเด่นนะครับ จ่ายบอลสั้นบอลยาวดีครับผม ความแข็งแรงอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ คุณสมบัติให้มาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล ยิงไซกอย work rate เป็นกลางๆครับ ก็น่าจะใครหลายๆคนน่าจะชื่นชอบสำหรับโซคราเตสนะครับ ตำแหน่ง ซี เอ็ม ครับผม อ่า ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ คาวาคาร มาที่ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ บี หนึ่งร้อยสอง นะครับ ทีแรกคิดว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสาม เป็น หนึ่งร้อยสอง นะฮะ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move สามดาวครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสอง ครับผม เกมรับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหก นะครับ ความคล่องตัวประมาณหนึ่งนะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรเลยครับ คาวาคารร่างนี้ก็เลยเป็นสูงๆครับทำ full เมริตหรือว่าเล่นใน rank ก็โอเคนะ ตัวนี้นะครับ มีอีกไหมร้อยซึบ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 นี่ไงซอนครับ ซอนเฮงมิน แสดงว่าถ้างั้นแสดงว่าในส่วนของ เอ๊ะ ดูเด็กอยู่ไหน เดี๋ยว ค่อยๆไปแล้วกันนะ อ๋อ ซอนร่างนี้มาตำแหน่ง striker นะครับ speed ดี ข้อดีของซอนก็คือเท้า ห้าห้า ครับ speed โอเคอยู่นะ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ skill move สี่ดาว พลังงาน สี่จุดห้า ครับ ความคล่องตีความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็การเลี้ยงบอลไปกับบอลได้โอเคเลยนะครับ จบสกอร์สวยครับ ความคมในการจบสกอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบสอง การควบคุมตำแหน่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ นะ ไปลุ้นกันว่าคุณสมบัติของซอนจะมีมากน้อยขนาดไหนฮะ อ่ะ มียิงปันโค้งยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ร่างกายแข็งแรงไม่มีแล้ว เลี้ยงเร็วไม่มีแล้วนะครับผม ก็เลยเป็นสูงสูง อืม สูงสูงหรอ ต้องลงไปเล่นเล่นเกมรับด้วยเหรอสิ ร่างนี้ก็ work rate อาจจะดูยากนิดนึงนะ แต่ใครที่ชื่นชอบซอนก็มาแล้วครับ หนึ่งร้อยสอง ครับ โบนิเฟสอ่ะ นักเตะกองหน้าของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับอ้าวพลังงานน้อยไปหน่อยนะ skill สามดาวเองครับหนึ่งร้อยเก้าสิบคือดีแหละนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบคือดีแต่ skill สามดาวอาจจะใช้ยากหน่อยนะครับ ก็ speed ประมาณหนึ่ง เก้าสิบสาม เก้าสิบเจ็ดนะครับ ไปกับบอลได้โอเคนะครับความคล่องแคล่วว่องไวเก้าสิบสามนะครับด้วยความสูง เท่านี้นะครับ จบสกอร์ดีนะครับพลังการยิงเด่นนะครับ ความแข็งแรงดี คุณสมบัติยิงประตูจากที่ไกลครับนะในส่วนของโบนิเฟสครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่ะดิโรเลนโซมาที่หนึ่งร้อยเอ็ดฮะ ไม่ดูก็คงจะไม่ได้นะครับหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร ดิโรเลนโซเกมรับเป็นไงบ้างหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสี่ฮะคุณสมบัติล่ะ มีพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนครับว่าเลยเป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงเออ เหมาะกับสายเกมรับของแท้นะครับนาโปลี ส่งเข้าประกวด มีใครอีกไหม คูคูเรยา คูคูเรยานะครับ สามดาวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับ ค่าพลังหนึ่งร้อยสาม เก้าสิบแปดครับเกมรับก็ดีอยู่นะ ไปกับบอลได้โอเคส่งบอลโอเคนะครับคุณสมบัติไม่มีอะไรครับก็เลยเป็นสูงๆนะครับ คูคูเรยา มีใครอีกไหมมีตรงพวกนี้ด้วยนะ นี่ มา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับจากนาโปลีนะครับผมพลังงานอยู่ที่ห้าดาว skill สามนะครับ speed โอเคเลยนะครับเกมรับแน่นๆนะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไรครับ work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับสูงครับ เอ๊ขอดูดูเด็ก ดูเด็กอยู่ไหน ดูเด็กทำไมหาไม่เจอ เพราะว่าจะเอาไปทำ full team ไงทำ full team ลิเวอร์พูล ทำไมดูเด็กหาไม่เจอดูเด็กอยู่ตรงไหนหรือว่าดูเด็กฟรี เจอซี่ดูเด็กอยู่ตรงไหนไม่มี อ้าว แสดงว่าดูเด็กอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ หาดูเด็กไม่เจอแสดงว่าเดี๋ยวเราขอไป ดูที่ร้านค้าแล้วกันครับ เจอซี่ดูเด็กหายไปไหนเนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ อ๋อนี่ไงนักเตะนี่ไงเจอซี่ดูเด็กหนึ่งร้อยครับผม เจอซี่ดูเด็กอันนี้คือนักเตะใหม่นะเมื่อกี้นี้นะอ่า ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวจะขอดูราคานิดนึงอ่ะไม่เป็นไรหรอก ก็ใครที่เอาไปทำ full team ลิเวอร์พูลก็เนี่ยครับดูเด็กนะครับ โอ วี อาร์ สูงสุดณปัจจุบันแล้วนะครับนะ อลิซอนหรือมามาดัสวิลลี่นะครับ โอ วี อาร์ น้อยแล้วนะครับตอนนี้ดูเด็กสูงสุดของ full ลิเวอร์พูลแล้วนะครับผม มีใครที่เราข้ามไปไหม มีแกเบรียลมากันเยสนะครับ แกเบรียลน่าจะไม่มีคุณสมบัติปะเฮ้ย มีลูกโหม่งทรงพลังนะครับอ่ะ แกเบรียลท่านี้มีลูกโหม่งทรงพลังนะ speed โอเค เกมรับแน่นๆนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ ความแข็งแรง แน่นๆเลยนะฮะอ่ะทั้งชาลีบาทั้งแกเบรียลนะครับผม โอ้ย full อาร์เซนอลนี่กองหลังคือแน่นปักแน่นอนนะครับ ร้อยสอง ร้อยสามมาขนาดนี้นะครับ เออ เป็นตัวดีนะ มาร์ตินเยสนะครับ ตัวนี้ดูแล้วดูแล้วดูแล้วคุยระยะดูแล้วดูเด็กดูแล้วเมื่อกี้เอ็มบิโมเท้าห้าสามนะครับ ตัวนี้ speed เออตัวนี้ speed ลดลงนะฮะ ร้อยเจ็ดร้อยสองอ่าอย่างว่าเข้ามาที่ โอ วี อาร์ ร้อยไง ได้ประมาณนี้นะครับ ความคล่องตัวดีนะครับ การจบสกอร์ดีนะ พลังการยิงควบคุมตำแหน่งนะครับ คุณสมบัติไม่มีอะไร work rate เป็นสูงๆนะครับ จาก เบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมอ่ากอเลสการ่างนี้มาที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาว skill move สาม ดาวนะครับ เป็นแนว box to box นะครับกอเลสการ่างนี้นะครับ จริงๆ work rate ของเขาเป็นน่าจะเป็นแนวเกมรับมากกว่านะ เกมรุกกลางเกมรับสูงใช่ไหม อ้าว สูงปานกลางจำผิดนะ <laughs> ในเรื่องของการจบสกอร์ก็โอเคครับ จ่ายบอลสั้นบอลยาวดีนะครับผม มี tackle ได้ด้วยนะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ สาม ดาวนะครับ ถ้าใครไม่อะไรมากก็นี่แหละครับกอเลกาอ่ะ มาติเนสนะครับผม The Butcher นะครับ The Butcher ร่างนี้ทำพลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ skill move สาม ดาวนะครับเออสามดาวก็โอเคนะ จริงๆ ซี บี อะไรก็ได้หรอกนะครับ ไม่ไม่เน้นในเรื่องของการใช้ skill อะไรหรอกครับ speed เก้าสิบสาม แปดสิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ นี่มันนิวคานาวาโรชัดๆเลยนะครับ ความสูงขนาดนี้ เกมรับแน่นๆนะครับผม เออ ความแข็งแรงดีนะฮะ คุณสมบัติ โอ้โห ดูว่าดีอยู่นะ คุณสมบัติของมาร์ติเนสร่างนี้ครับ มีเน้น tackle นะครับ ส่งลูกไกล เฮ้ย ใครทำ full แมนยู จริงๆ full แมนยูเนี่ย มันก็มี ซี บี ดีๆ หลายคนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์ดินานด์วิดิตนะครับ อ่ะ มาร์ติเนส สตัมเออ คือ full แมนยูต้องเลือกแล้วแหละนะครับ ว่าจะเอาใครเข้าทีมนะครับ เพราะว่า แหมตัว ซี บี ของแมนยู ดีๆ หลายตัวอยู่นะ มาร์ติเนสก็ดู stat โอเคครับก็ดอน โอ้เมื่อวานนี้ไปเจอนิวอ่า full team นิวคาสเซิลนะครับ แบบเออสนุกมากเลยนะ เออเนี่ยเจอกอร์ดอนยิงด้วยแหละนะครับอ่ะกอร์ดอนร่างนี้มาที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ครับ skill move สามดาวเหมือนเดิมครับ speed ดีจัดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เท้า สามสิบห้า นะคุณสมบัติล่ะ ยิงปั่นโค้งนะฮะ ประมาณนี้ ซานเชส เก้าสิบเก้า ครับร่างนี้มาตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ครับผม ลงไปเล่นหน้าต่ำแล้ว เอ้ยหน้าสูงแล้วนะครับ speed ก็ประมาณนี้แหละครับซานเชส ของคล่องตัวดีนะครับ เท้า สี่สิบห้านะครับ skill move สามดาว คุณสมบัติเป็นเหนือชั้นนะครับผม แล้วก็มิลโกโก้นะครับอ่า ยูซูฟรามิวโกโก้ skill move สี่ดาวนะครับ พลังงานอยู่ที่โทษทีฮะในเรื่องของ speed หนึ่งร้อยหก เก้าสิบหกความคล่องตัวดีนะครับ จบสกอร์ก็โอเคเลยนะเท้าห้าสี่นะครับ คุณสมบัติเป็นเหนือชั้นยิงไซก้อยครับว่าเลยเป็นเกมรุกกลางเกมรับต่ำนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรม กิจกรรมเนี้ย กิจกรรม ลิลิเบอร์ตาโดเรสเนี่ยแทบจะไม่มีตัวใหม่เลยนะใช่ไหม มีคือมีแค่นี้แหละนะครับ ไม่ออกตัวใหม่มาเลยนะครับ อืม ประมาณนี้ทุกคน นะแต่อย่าลืมนะครับ ไปตรงนี้ก่อนนะครับ โทเค็นสากลตรงนี้ก่อนนะครับ ไปเลือกที่จะแลกได้เลยนะครับ แต่ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ถ้าไม่เสี่ยงนะครับ ก็แลก คิดว่าตรงนี้น่าจะแลกได้ทุกวันหรือเปล่า อ่า ถ้ายังไงก็เก็บแต้มตรงแต้มโทเค็นสากลนี้ไว้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ มา ใช้วันละพันก็วันละสิบล้านอยู่นะทุกคน โอ้ยนี่มันเป็นการปั๊มเงินชัดๆเลยตรงนี้นะครับ เออ ปั๊มเงินเข้าสู่ระบบนิดนึง ผู้เล่นจะได้มีเงินไปซื้อไปช็อปนักเตะนะครับ แต่จริงๆ ปั๊มเงินเข้าปุ๊บนะครับ นักเตะก็ ราคาขึ้นเหมือนเดิมฮะ <laughs> ไล่ตามไม่ทันแล้วจ้าพี่จ๋านะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็ฝากกดแชร์ด้วยกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ